โครงสร้างและการเจริญเติบโตของพืชดอก เสนอ จสอ พงค์พันธ์ แม้นชัยภูมิ โรงเรียนเก้งคร้อวิทยา เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิเขต สามสิบ จุดประสงค์ หนึ่ง อธิบายการเจริญเติบโตและโครงสร้างภายนอกของรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและรากพืชใบเลี้ยงคู่ สอง เปรียบเทียบโครงสร้างภายในของรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและรากพืชใบเลี้ยงคู่ สาม อธิบายการเจริญเติบโตและโครงสร้างภายนอกโครงสร้างลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและโครงสร้างพืชลำต้นใบเลี้ยงคู่ สี่ เปรียบเทียบโครงสร้างภายในลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ ห้า อธิบายการเจริญเติบโตและโครงสร้างภายนอกของใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบพืชใบเลี้ยงคู่ หก เปรียบเทียบโครงสร้างภายในของใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบพืชใบเลี้ยงคู่ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง พู่กัน สอง ใบมีดโกน สาม จานเพาะเชื้อ สี่ บีกเกอร์ ห้า กล้องจุลทรรศน์ หก สีซาฟรานิน เจ็ด หลอดหยด แปด สไลด์ เก้า กระจกปิดสไลด์ วิธีการทดลอง หนึ่ง นำส่วนของพืชที่จะทำการทดลองไปล้างน้ำและเอาสีซาฟรานินหยดลงจานเพาะเชื้อ สอง เอาใบมีดโกนตัดส่วนที่ต้องการนำไปทำการทดลองและนำไปแช่น้ำที่หยดสีซาฟรานินไว้ในจานเพาะเชื้อ สาม นำเอาส่วนที่ตัดแช่ไว้ในจานเพาะเชื้อมาวางบนแผ่นสไลด์แล้วปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ สี่ นำเอาแผ่นสไลด์ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วบันทึกผลการทดลอง ทำตามขั้นตอนดังกล่าวทั้งรากลำต้นและใบของพืช ผลการทดลองใบเลี้ยงเดี่ยวต้นข้าวโพด ผลการทดลองใบเลี้ยงคู่ต้นถั่วเขียว จบการนำเสนอ จัดทำโดย นางสาวชลธิชา มาลีหวน เลขที่ เก้า นางสาวฐิติชญา เฉลิมเลา เลขที่ สิบสี่ นางสาวภัทรมน บุญทูล เลขที่ ยี่สิบสาม นางสาววชิราภรณ์ ทิพย์เสน เลขที่ ยี่สิบเจ็ด นางสาวสลิสา ดวงเสือ เลขที่ สามสิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่